สันในสันนอกนี่เหมาะเฮ็ดการเฮ็ดลาบ ลาบแบบลาบดิบลาบเหนียวอ่าหรือก้อยดิบเรียบร้อยเนาะน้ำโพนเขาแบ่งครึ่งหนึ่งใส่หลายมันสิแซ่บโพดนี่เบิ่งน้ำซุปเขาบ่สีสันเข้มข้นสุดๆเลย เมื่อกี้น้อยเดียวเนาะตอนนี้ได้บักหลายเลยทุกคนนะเครื่องคลุกแล้ว อืมมันก็เหนียวเหนียวแล้วเนาะนี่ ใส่ทั้งน้ำปลาแดกใส่ทั้งน้ำเพี้ยมาแบบนี้โตโต้ก็จะจะเอามาแคนใส่แคนบดแล้วโอ้มาพลิกเบิ่งซีนเขาเอาแบบพลิกรอบเดียวแล้วได้ ทุกคนสังเกตเบิ่งสีซีนเนาะโอ้น่ากินขนาดโอ้กำลังดีเลยเห็นบ่นี่นี่จัดเต็มมื้อนี้เนาะหลายเมนูเลยสบายดีสบายดีช่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องลุงป้ามานาอาเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่ที่ห้านคือเก่าเมนูเด็ด บอกได้แต่ว่าเด็ดมากเด็ดอีหลีเนาะเมนูนี้ตัวนี้ไส้อยู่ประมาณสิบปลายกิโลเนาะโอเคเนาะโตโต้ใช้เวลาอ่าชำแหละเรียบร้อยละแล้วก็แยกชิ้นส่วนไปเรียบร้อยเนาะอันนี้สันในสันนอกโอ้สันในสันนอกนี่ลายเลยนี่สันในสันนอกนี่เหมาะเหตุการณ์เห็ดลาบลาบแบบลาบดิบลาบเหนียวอ่าหรือก้อยดิบสินะส่วนกระดูกแบบนี้กระดูกตัวนี้แล้วก็มีหัวมีตีนน้ำเนาะมีหัวมีตีนมีกระดูกคอตัวนี้นี่เอามาต้มโพนต้มโพนเอาหนังมันนี่มาต้มโพนอันนี้ก็มาต้มต้มแล้วมาซอยต้มแล้วมาซอยนี่หนังมันแบบสุดยอดเลยนำกึบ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 เนาะน้ำเลือดนี่โตโต้ก็จะเอาไปใช้น้ำต้มโพนแต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอย่างแน่เนาะน่าจะเฮ็ดลาบเนาะเฮ็ดลาบเฮ็ดลาบดิบเฮ็ดลาบดิบกับปิ้งปิ้งซี้นน้ำตกปิ้งซี้นน้ำตกใส่หมักแคนอ่าแล้วก็ต้มโพนแน่สามเมนูเลยเนาะมื้อนี้เนาะอ่ารอติดตามยังเครื่องในเครื่องในเดี๋ยวโตโต้จัดการเครื่องในก่อนแป๊บนึงเห็ดลาบโตโต้จะเอาสันนอกนี่เนาะเอาสันนอกแต่ต้องเอาเอ็นออกเอาเอ็นออกแล้วก็ให้น้องๆเขาจี้มะเขือผักบัวผักเทียมพวกมะเผ็ดเออผักบัวผักเทียมเนาะแล้วก็มะเขือเผาไฟไว้ท่าเนาะเดี๋ยวเห็ดลาบดิบกินแซ่บๆกินกับน้องๆทีมงานเขานี่แหละเห็นซีนมันสดทำอีโตโต้ว่าสิบกินดิบแต่ว่าซีนมันสดแห้งสีแดงซ้ำป้อแบบงามกว่าซีนควายรับประกันว่าพลอยแน่นอนนี่โอ้สุดยอดเลยนะนี่นะพูดนะเยอะแยะเดี๋ยวใช้เวลาจัดการก่อนอันนี้ก็ซับเนาะซับเห็ดต้มโพนภาษาไทยแปลว่าลาบลาบลาบภาษาลาวแปลว่าฝักฝักฝัก ฟักเหนียวๆฟักให้มันแบบเละๆมุนๆเลยเนาะ จึงเอิ้นเฮ็ดลาบ ลาบเหนียวนี่โตโต้ เฮ็ดนี่ใส่หมักแคนมีหมักแคนใส่หมักแคนนี่โอ้ยสุดยอดเลย เมนูลาบลาบแต่ กินเอ่อเฮ็ดเฮ็ดเธอหน่อยกินเธอหน่อยเนาะบ่ได้มีบุญมีงานหรือว่าบ่ได้มีอหย่างเลยแต่ว่าเฮาตั้งเฮ็ดกินกันเนาะ ที่จริงคันเฮ็ดลาบเฮ็ดอย่างแบบนี้นะต้องมีบุญมีงาน มีขึ้นเฮือนใหม่งานแต่งดองอหย่างประมาณนี้เนาะนิยมเฮ็ดลาบเฮ็ดต้มโพน เฮ็ดอย่างสิต้มโพนกับแกงเพี้ยคนละอันเด้อต้มต้มโพนกับแกงเพี้ยนี่ก็คล้ายๆกันเนาะเออบ่คล้ายบ่คล้ายต้มโพนนี่ต่างหากแกงเพี้ยต่างหาก ต้มขมของประเทศไทยนี่มันจะคือกับแกงเพี้ยประเทศลาว อ่าแต่ว่าแกงโพนนี่ เฮ็ดได้ทั้งแบ้ทั้งสัตว์ป่าพวกหลายหลายสัตว์เนาะที่เฮ็ดได้เป็นแกงไฟสองเตาเลยเนาะดังไฟสองเตาเลยแล้วก็จีพวก มะเขือมะกอก กระเทียมเนี่ยเอากระเทียมเนี่ยมะเขือก็ประมาณนี้เนาะจีไฟแนวนี้เลยเด้อ มะกอกพร้อม กระเทียมจักสองหัวพอ อ่ากระเทียมกับมะอันน่ะเขือนี่ใส่ลาบ มะกอกหัดใส่ต้มเนาะมันมีเครื่องต้มโพนโตโต้เนาะข่าหัวสิไคร้มะเผ็ดเกลือแป้งนัวใส่หลายๆดับขาวเทลงไปเลย อ่า แต่ว่าที่เด็ดที่เด็ดนี่ขาดบ่ได้เด้อมะกอกจีไฟเฮาเด้อ ก็บีบลงไปเลย ใส่หลายๆอันนี้นี่มันสิเข้ากับเมนูนี้เนาะ มันสิให้ความส้มความฝาด เฮ็ดให้น้ำน้ำน้ำต้มโพนต้มแกงโพนเฮานี่ แซ่บเนาะแต่ว่าฮ้อนมือ ซีนเฮากระดูกกระเดี่ยวต่างๆที่เฮาสับเมี่ยนเนาะแล้วก็มีตับพร้อมมีอันเครื่องในมีปอดเนี่ยพร้อมมีหนังพร้อมเฮาเทลงไปเลย ตุนใช้เวลาตุนประมาณโอ้ล้นล้น ชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงเนาะส่วนโพนมันเนาะนี่เนาะหรือว่ากระเพาะมันนั่นแหละกระเพาะมันเขาเอิ้นโพนเนาะเขาจะเอามาเอ้อแบบนี้เอามาเอ้อมาคั่วให้มันแห้งๆแบบนี้ แล้วจึงเติมน้ำบอนที่ว่ามันเป็นสามพันลืบไม่อย่างไรเนาะ นี่ สามพันลืบมันเขาจะแกะออกมา ขี้ลิ้นขี้ หอมปะ หอม <laughs> เสียบผมอำล้ำเลยนะ นี่น้ำเพียเรียบร้อยแล้วน้ำเพียนี่เขาจะใส่ลาบใส่แกง ใส่ลาบเนาะน้ำโพนเขาจะใส่แกงเรียบร้อยเนาะน้ำโพนเขาแบ่งครึ่งหนึ่ง ใส่หลายมันที่แซ่บโพด เบิ่งน้ำซุปเขาบอกสีสันเข้มข้นสุดๆเลย อันนี้กับพวกสามพันเหลืองเนาะ ต้มลงไปเลยเดี๋ยวตัวนี้ลวกเอา หนังกับเครื่องในเนาะเอ่อ ที่ต้มไว้เอามาซอย ซอยใส่ลาบ อืมมันจะงัน เพิ่มปริมาณเด้แซ่บพร้อม มีตับมีหนังกึดๆรสนี่ หนังนี่ มันจะปึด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  นุ่มๆตำสิ้นจน เหนียวเหนียวเนาะแล้วก็โตโต้ก็ตำอันนี้ไว้แล้ว เครื่องที่เขาเผาเมี่ยนเนาะพวกเทียมหอมแดง แล้วก็มีอย่างอีก ลืมละมะเขือ นี่มะเขืออยู่นี่ ฝักเรียบร้อย ตามไว้ จริงๆบ่เสียเวลาเนาะนี่ มะเขือก็ดำๆเลยเด้ นี่ เผ็ดป่น สีสิ้นจะแดงๆแต่ว่า เราใส่มะเขือไปมะเขือเผามันก็จะดำๆเนาะ แต่กินแบบดิบๆเลย ลาบเหนียวลาบเหนียว แบบนี้เราก็จะใส่พวกน้ำเพี้ยน้ำปลาแดกลงไปเนาะ น้ำปลาแดกกับปลาแดกออกนี่แหละ ใส่ไปเรื่อยๆหลุน ใส่หลายจังน้อยแล้วก็เอานี่ใส่แบบนี้ เครื่องในเขา ที่เขาซอยเมี่ยนเนาะ ลงไปเลย มีหนังพร้อมสามพันลืบพร้อม ต้องใส่เครื่องในพร้อมเด้มันที่ครบสูตรเด้ อ่า แบบนี้ คนให้มันเข้ากันอีกรอบ เฮ้ยเหนียวบ่แบบนี้นะ คักแบบนี้ กำลังดีเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตกไหนบ่ คัก มาแบบนี้ ผักเขาที่เตรียมเมี่ยน หอมป้อมหอมบัว หอมลาบ คนลงไป เทลงไป คนเอาแบบนี้ ใส่จองคนเอาเนาะ โอ้ได้หลายเนาะ ขนาดว่าเห็ดน้อยเดียวแล้วได้นี่ พยายามมาเห็ดน้อยเดียวละ เพราะว่ามันบ่มีคนมักกินคือโตโต้ แต่ก็บ่เป็นหยังแบ่งไว้ให้พ่อให้หยังได้เนาะ พ่อให้แม่ให้เอื้อยให้น้องกันว่ากันไปเกือบเต็มโคก อืมเบิ่งเบิ่งตักให้เบิ่ง ได้ทีแล้วได้นี่นะทุกคนนี่ มาเด้อพายจะกิน ลาบแซ่บๆลาบเหนียวแซ่บๆฝีมือโตโต้เนาะขออนุญาตชิมเนาะ มือเด้อ นี่มือเลยตัวอย่างนี้เลย โอ้ใหญ่โพด อืม อืมอืม อืม กับเผาพอดีปั๊บ อืม ไปลง เหนียวเหนียว ไอ้ลง อืม ใหญ่ๆชื่อเลยนี่เห็นปะ สาใจแน่นอน เบิ่งสีน้ำโพนเขา แล้วก็ลูกก็เปื่อยดีแล้วเนาะ พูนะ มาโตโต้ใส่ผักละเมื่อกี้เชฟดมก็เอาปลาแดกมาลงกันละเกลือแป้งนัวปลาแดกสามอย่างแล้วกับผักอีเลิศผักหอมบัว ว้าเป็นถ้วยเลย ชิ่งได้หลายเนาะ นี่ ใส่ไปเลยแซ่บแบบนี้นะ อืม โอเคครับปรุงมาแล้วเนาะเมื่อกี้มันบ่เห็นดี อย่างนี้เลยนี่โอ้ถ้วยใหญ่ๆเป้งๆ ตอนล้วนๆส้มมะกอกหอมผักอีเลิศ เดี๋ยวกินกับน้องๆมื้อนี้ แบบสาใจเว้ย ที่หมักลิ้นไหม้พร้อมนี่ หมักลิ้นไหม้หมักลิ้นฟ้าเนี่ยก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวต้องปิ้งแล้วนะ ต้องแบบปิ้งไวๆกินไวๆอย่างนี้ เพราะว่าเราสิเฮ็ดแบบอ่าจังไดเขาเอิ้นว่า สะดุ้งไฟสะดุ้งไฟจักหน่อยเนาะ มีเดียมแรเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดสุกหลายนะ มักดนได้นี่หลายชั่วโมงเนาะ อืม มื้อนี้เฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่น้องๆกิน น้องๆหากันไปตลาดตะลีมา โตโต้ก็อาบน้ำอาบในอย่างเรียบร้อยแล้วอืม ใส่ซะเต็มที่เลย โอ้น้ำมีน้ำเลือดย่อยหน่อยนึงกำลังดีเลยเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ยเกือบเฮียเกือบแมวได้กิน ไม่ ป๊าดเถอะเมนูนี้พร้อมนำเสนอ ตาย สบายดีอีกครั้งสบายดีอีกครั้งมื้อนี้ มีเมนูแซ่บๆต้องมีน้องๆกินน้ำหลายๆคน มีเบาเจริญเบาพุดขาดบ่ได้นี่เบาเวียงที่สามสี่คนยังขาดเบาดี
แม่นแล้ว
เบาดีบ่ได้บ่ได้กินของแซ่บ
ขาดนายบ้าน
อ่ะ อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งเมนูเฮาแต่ละเมนูเนาะโตโต้ลงมือเองทุกเมนูตั้งแต่ตอนครัวเนาะอันดับแรกนำเสนอเลยกะ ปิ้ง ปิ้งแซ่บๆสหักมักมะแคนเนาะแล้วก็ลาบ ลาบเหนียวใส่หมักแคนใส่ปลาแดกใส่เพี้ยขมๆอันนี้กะอันนี้จะเป็นต้มโพน ต้มโพนใส่ใส่โพนของสัตว์ชนิดนั่นเนาะแล้วก็ผักเลิศผักอีเลิศหอมๆดับคาวด้วยคาขิงคาหัวสิไคเนาะแล้วก็มีเซฟสมเห็ด เซฟดมเห็ดกินฮอดเซฟสมหลายเอิ้นแต่ซื้อเซฟสม มีซุปผักพร้อม ซุปผักแบบบ้านๆใส่หมักงาผักกับหลายๆผักกับเขาก็ มีหมักลิ้นหมอกลิ้นไหมอย่างครบเลยนะมีผักหนามผัก หนามขะยาเนาะตอกหมักแตงหมักเพชรหมักเขือก็ว่ากันไป มาลุยเอาตัวใดเลือกเอาก่อนเลยเดี๋ยวไอ้ซอยอันนี้สิ้นให้ กูนะเลือดสิบสิบซุปมาเข้ามาเบิ่งได้ไหมมือกล้องไว้ นี่แบบให้นำเสนอตัวนี้เลยวะนี่ กูนะอู้นี่กำลังดีดีดี ตอนนี้ไงยักหน่อยเขากินต้องกินแบบเต็มอิ่มสะใจ
เป็นน้ำตก
น้ำตกอีหลีได้นี่ลองเสียเบิ่งจังไหนมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ รสชาติเพราะว่าไอ้บ่ได้มักอย่างหลายไอ้มักแต่แบบ เกลือแป้งนัว แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อย บ่อยากให้มันเสียรสชาติของซีนเนาะโอ้ยเบิ่งอีกตอนอีกตอนซอยก่อน อืม กูนะ สุดยอดเลย กำลังดีสุดๆ อืม จัดเต็มมื้อนี้เนาะ หลายเมนูเลย เห็นได้ของแซ่บก็ต้องกินน้ำน้องๆหลายคนเนาะแต่ก็บ่ลืมผู้มีพระคุณคือพ่อแม่เนาะก็บ่บ่แต่ยังได้แบ่งให้พ่อแม่ไอ้เข้ามานี่หิวกันนึง เออไปเออมาทางนี้แม่
เอาไปเอาเอาไปเสี่ยงเลยเลยครับ
โอ้เอาไปเชื่องไว้หมอนี่เอาแม่เอาแม่คุยเลยไงไงรถไงรถกินซาใจ
ปุงขะโลงไดโนเสาร์นอน
เบิ้งเช็ดให้เบิ้งเนี่ยไหมนี่มันต้องแบบลุงเด่นว่าองค์ขลงควายนอนมันต้องสิคุยสิ ปาดโถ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 พี่น้องเอ้ย อืม อืม หน่อยไหม
ไปจำข้าวว่าทางก่อน
อืม ผักอันนี้เข้ากัน เรื่องไม่ผักเรื่อง อืม เรื่อง ลองดู มักเมนูไหน ชิมแต่เมนูละ ว่าเมนูไหนแซ่บ อืม มาโตโต้ลองชิมเส้นจังไหม ที่น้ำตก นี่เอาตัวแดงๆน้ำตกน้ำตก อืม อืมเรื่อง กับซุปผักนี่น่าจะเข้ากันดีเลยแหละ อืม อืม
แค่ดีนะนี้
แค่เนาะ
แค่หน่อยพูดอ่ะ
พอดีแล้ว
พอดีแล้ว
พอดี
ขมปะ
ผมว่า
อืม ขมพอดี คันมันบ่ขมบ่แซ่บแหละเนี่ย เจริญมาจริงๆนี่ เคยกินหรือเปล่า
บ่ยังบ่เคยกินนะ
ยังหวะลองเบิ่ง
เคยกินแต่ตัวปลา
<laughs> กินปลาดุมาเนี่ย มาลองเบิ่งมีที่เด็ดเด้นี่เนี่ย ขออนุญาตเด้อนี่เด้อ โตโต้ขอจับผู้เดียวเลยตัวนี้ นี่ไอ้จูมัน นี่ น้ำซุป
ไอ้จูนี่ต้องให้ปาโน่ได้ปาโน่อยากได้ผู้ชาย
เออปาโน่ปาฟี่เพิ่นบ่ได้ผู้ชาย ปาโน่ปาฟี่ ปาสิง ผู้หญิงเบิด ต้องพูดแบบนี้มันสาใจ อันนี้หมักอร่อยๆมัน นี่เป็นแกนอยู่ในนี่แหละ อืม อืม <coughs> คุย อืม
คุยอันนี้คือแล้ว
อืม ลองดู เคยบอกเคยกินอยู่บางเทื่อแบบ
อืม
มันจะ เป็นรสชาติที่แปลกๆยังบ่ลึงนะคันคันลึงกินกะ เดินไปมันจะดีขึ้น
ต้องลอง
อ่า
ลองมันหลายๆอย่าง
อืมพักครับนี่ครับมากอันนี้มันก็จะขมหน่อยๆ ตอนวัยรุ่นนี่อาจจะ ยังบ่อยากมักปานใดเด้อ บัดแก้ตัวไปแก้ตัวไปแล้วมันสิรู้สึกว่าแซ่บ ตอนนี้มันอาจจะคือธรรมดา หรือว่าบ่มัก คือไอ้ตอนเป็นวัยรุ่นคือกัน แล้วแหละกินแล้วนี่นะ เอ้ยต้องเลยง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ งูกินละเอา ผักเนื้อเอา
เอาผักอันนั้นให้บ่าวพุดเด้อผักเขียวๆหน่วยยาว
เอาอย่าง นี่
โอ้
เนี่ยโอ้
ลืม
มาก
จัดไป
แม่งก็เขาเอิ้น
มันคือยาวแท้
มักตัวยาว มักตัวยาว ปิ้งมันกำลังนุ่มเอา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 ได้เอาได้ ธรรมดาปิ้งมันต้องมีแจ่วมะแคนต่างหากตำแจ่วมะแคนคุยต่างหาก ที่เข้ากันสุดๆเลยล่ะ โอ้มะเขือนี่ก็แก่จังเลยวะ มะเขือแก่ อืม โอ้เจริญเนื้อเด้อคันบ่ถึงเด้อ ผู้ใดบ่มักอันนั่นเนาะแบบ ดิบกลับไปคั่วคั่วสุก อืม เรื่อง
มีชิ้นน้ำตกก็เหมือน
อืม น้ำตก ของแซ่บ
อืม
ของแซ่บทุกแบบที่น้ำตก อืมอันนี้ก็ไม่เผ็ดสดเอาแม่ลองตรงแม่ ตักเลยตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยด้วย แห้ง มันไม่กระโดดไม่ต้องเต้น แซ่บ บ่ธรรมดา ลืมบวงประจำกายเว้ย นี่พุทธแดงๆนี่ คือว่าตัวนี้นะออกหวานๆเลยแหละ หวานจ้อยๆ
พุดบ่ฝากความหาผู้ใหญ่บ้านแหน่บ่
หวานจ้อยๆปานผู้สาวน้อย อืม
ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยนานแล้วล่ะบ่ โดนแล้วได้นี่บ่ได้เห็นนี่
อืมผู้ใหญ่บ้าน
กินกินท่าเด้อมื้อนี้บ่
อีกบ่โดน ผู้ใหญ่บ้านอีกบ่โดนต้องได้มาแน่นอน บ่เกิน ทิศสองทิศนี้แหละเนาะ พอช่วงนี้แขกเขาก็เริ่มหลายละ กลับมาคือละให้ก็จะประกาศว่า อ่าเปิดได้ปกติแล้วให้ประกาศเรื่องโควิดนะเปิดได้ปกติแล้วบ่มีเรื่องบ่มีราวบ่มีการ การกักตัวนู่นนั่นแล้วนะครับ เอิ้นทีมงานเข้ามายังเบาเสิร์ชยัง เซฟล่าเซฟสมโอ้ยยังหลายคน ทำยังไงรู้นั้นยังหลายเด้ อืม นี่ ทีนี้อันเบาเวียงนี่มาป่วยเขาป่วยเขา มันไผว่ากินอันปั้นเขามันใหญ่ๆนะ เขาก็ปั้นไปไหม
เรียกวันวันเตี้ยแหละ
อืมวันเฉลิมนะ
บันเสลิมคำใหญ่
อืม หนังก็ไปเปื่อย อืม ขออภัยแซวโถถังน้ำก้อนนิดนึงนะ เอาลุยลุย
อืมอยู่นี่ก็มี เนื้อไก่อะ
อืม
ดินแห้ง
นี่
อืม
กินน้ำโตโต้เขากินแบบทหารทหารนี่ความหมายเขาเฮ็ดเวียกเนาะทหารเหมือนกันน้ำติดซึกนี่เจ้ากินเจ้าแล้วแล้วมึงเพื่อแล่นไปน้ำกินไปน้ำย้ำหิวเขาเนาะพ่อว่าจะฟังดอกหวะบ่เคยเป็นดอกทหาร <laughs> เขาคือกันน้ำเขาเฮ็ดเวียกแค่เข้าอยู่เขาก็หนีบ่ได้หลีกบ่ได้บางเทื่อกำเข้าบ้ายเข้าไปน้ำทับแขกไปน้ำกินน้ำไปน้ำมันหลีกบ่ได้เด้มันต้องได้เปลี่ยนมันต้องกับเปลี่ยนกันกินที่ไหนเห็นบ่ตัวตัวเวลาเฮ็ดเวียกบ่บ่มีเวลาบ่อีตัวน้องน้องน้องเขาได้ยามเมื่อยนะยามเมื่อยเห็นทุกคนก็โอ้บ่ว่าทุกคนก็เมื่อยคือกันเบิดเลยแต่ว่า <coughs> เห็นแล้วก็เห็นใจเนาะเพราะว่ากินไปน้ำเวลาที่กินข้าวกับบ่มีนะความมาเมื่อยนะฮับแขกฮับลูกค้าดีบ่ดีถึงลูกค้าให้ซ้ำไปซ่ากะอืมจับเหมือนเดิมแล้วมันหมดเนี่ยซอยเรื่อยๆนะซอยตัวนี้ตัวนี้เป็นชิ้นแบบติดเอ็นนี่ตัวนี้ติดแบบเป็นติดเอ็นจังหน่อยเนาะชิ้นบนก้านคอมันแซ่บเลยงำปึ๊บๆอืมข้าวเหนียวถ้วยนี่อืมอืมอย่านิ้ว
ทำไปเลย
แซ่บนะแซ่บสุดน่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่า
นุ่มนุ่ม
นุ่มมันไม่ได้ปรุงแต่งอย่างหลวงหลายเนาะแล้วกินง่ายเพราะว่าที่อย่างกระยาเห็นปะชิ้นไก่ชิ้นเป็ดชิ้นงัวชิ้นหมูกระยาเขามาปิ้งกินแซ่บเบิด
อาหารมื้อนี้คาบละ
โอ้แพง
ห้าพันกว่า
แพงอะไรเป็นเงินนี่ตีราคามาหนึ่งสูงเด้ไปซื้อกินเขานี่บ่ได้เลย
เฉลี่ยเป็นเงินบาทเกือบห้าพันกว่า
<laughs> ก็ธรรมดาเลยถ้วยนึงนี่ราคาสูงเขาเฮ็ดขายนี่แพงนะแต่มีอย่างแซ่บกับปันกันกินเดี๋ยวรอบหน้ามีอีกเมนูใหม่อีกเนาะอืมเราเรื่อยๆรวมเสื้อกันใช่ไหมรวม เอฟ ซี ใช่ไหมมันไม่ไผ่เยอะกันเว้ย
มันแซ่บ
อืมกำลังหิว
แซ่บจนไม่อยากวางเลย
กำลังหิววิ่งที่ต้องปิ้งแบบนี้
กำลังหิวฉันได้ยินว่าบ่เวียงเมื่อกี้สิหลับแล้วนะหั่น
มีรับนัดหากินข้าวเหรอไป
บ่
อาบน้ำ
แบบนั้นเกือบนอนปะท่ากันไปท่ากันมาอยู่เนาะสะใจ
เอาสุดลองแม่เลยนะ
อืม
อืมเหงาขนาดนี้มีได้มี
เอา เอา เอาเฮ้ยจะคำตอนมันเอาตอนสุดท้ายชัดก็มันจะกินบ่แซ่บ
แม่นแล้ว
คำไปปุ๊บกินบ่แซ่บเลย
รอบสุดท้าย
มาชงท้ายผู้ละคำเอาไปไปเอาอย่าง ปิดคลิปแล้วเนาะเดึกละ เมื่อยเดี๋ยวค่อยๆกินกันไปเอาเลยเลี้ยงจัดการ
ขอล้างคำใหญ่ก่อน
หื
จิ้มเข้าก่อน
จุ่ม <laughs> จุ่มเข้าครับ
เขาไม่เขาไม่ใหญ่เลย
แปลงเข้าท่าแล้วนี่แปลงเข้าท่า ส่งท้ายเอาเฮ็ด โอ้
บ่เตรียมน้ำไว้ท่าเวียง
ดีคือกัน
แค้นเด้อมันว่าอีกมั้ง โอ้ยตัวรถ ไปสาใจสาใจโอ้ เต็มปากเต็มคำ <laughs> มาโตโต้กับองค์ขลงใช่ไหมเด้ องค์ขลงควายนอนเลยอืมมีเครื่องในพร้อมด้วยนี่ โอ้โอ้ย เหนียว อืม อืม
คำน้อยเด้อ เอฟ ซี เด้อหงสีบ่ค่อยดีช่วงนี้
ของตีพอดี อืม
ของแท้มาแล้ว
โอ้โหนี่เออ อืมนี่อืม นี่ ของตีดีแสดงว่าของตีดี
เอาตัวยาวใส่หน่อย
ก็ยาวเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็เคินบ่ค่อยกินไปเลยด้วยยาวเลย อืม ไปละส่งท้ายครับผู้ละคำใหญ่ๆให้เบิ่งเนาะแจ้งอะเราสดกันไปเรื่อยๆถึงอันนี้มันจะแห้งคอแล้วก็สดไปเนาะ ผมบอกหรือว่าบ่แซ่บบ่แซ่บบ่เป็นไงแซ่บหรือบ่
พอดีพอดี พอดีผมอำลำ
ผมอ่อนๆนะผมผมอ่อนก็ตัวนี้
บ่แม่นบ่พุดฟาดคอบ่
บ่มีแนว กอกเนาะมันก็เลย บึ้งไปเลย
เจ็บโดมไปย้อนน้ำดื่มตุกซาลิดมาให้บ่าวพุด ฟาดคอเลย
โอเค ครับคลิปนี้ขอบใจพี่ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ต่างๆเนาะเราจ่าอย่างสุภาพเฮ็ดอย่างบ่ถือบ่ต้องก็ต้องขออภัยนะที่ด้วยเจอกันคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว
สวัสดี